สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย วันนี้นะครับเราจะมาแจกอันนี้กันนะครับ ไปให้ทุกคนตกแต่งกันนะ ก็คือว่าเรามีข่าวดีจะมาบอกว่า เราเนี่ยมีช่องใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือชื่อช่องว่า อั่งเปาสอนสร้างนะครับ อั่งเปาสอนสร้างนะครับ ย้ำนะครับ อั่งเปาสอนสร้าง ให้ทุกคนลองไปกดติดตาม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ตามหัวข้อตามคลิปนี้เลย <laughs> นี่วันนี้เราก็จะมาเอา ID ให้กันนะครับ แล้วซึ่งว่าเราเนี่ยจะมาให้ทุกคนตกแต่งและส่ง ID มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านคนนั้นเนาะว่าเป็นยังไง ก็คือใครส่ง ID มาเราจะจดเอาไว้นะจ๊ะ เรายังจะไม่เข้านะ และเราจะมาเซอร์ไพรส์ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มา ตรงนี้นะ ที่จริงอ่ะ ใครจะตกแต่งนะจ๊ะ บอกมาได้เลยนะ เนี่ย ก็คือว่าเราแจกบ้านแนวให้ทุกคนเนี่ย ตกแต่งเองนะ ไปสองหลังแล้วนะจ๊ะ แล้วซึ่งหลังแรกอ่ะ บ้านแถวๆ บ้านยากุซ่าสีชมพูอ่ะทุกคน ยังไม่มีใครส่ง ID มาให้เราเลยนะจ๊ะ ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะจ๊ะ ส่ง ID มาให้เราหน่อยก็ได้เนาะ เพราะว่าเราจะได้ไปเที่ยวบ้านคนอื่นเนาะ ไป ลงกันเลยนะจ๊ะ ก็คือว่าเราจะพาไปทัวร์สระว่ายน้ำกันด้วยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่คือสระว่ายน้ำนะจ๊ะ สระว่ายน้ำนี่ถามว่าว่ายได้จริงไหม ว่ายได้จริงจ้ะ ว่ายได้จริงนะจ๊ะ เอาละจ้ะ นู่นนะจ๊ะ ข้างบนเนาะ ข้างบนทุกคนครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือน มีใครจะตกแต่งเป็นห้องทำงาน ห้องน้ำห้องนอนก็ได้นะ ก็ข้างล่างทำเป็นห้องเด็กก็ได้ ห้องนอนเปลตกแต่ง แล้วก็อย่าลืมส่ง ID มาให้เราด้วยนะ แล้วมาเลย มาส่ง ID มาแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนแจกบ้านลงในใต้คอมเมนต์นี้นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์นี้ไม่รู้เขาจะเปิดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำว่าให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ลงความคิดเห็นไป ให้ทุกคนไปลงคอมเมนต์คลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ย้ำว่าคลิปก่อนหน้านี้นะ ให้ทุกคนลองไปคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดอันนี้มันไม่มีความคิดเห็นนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดมันมีให้ทุกคนเนี่ยลงไปคอมเมนต์กัน ให้ก็ทุกคนก็สามารถไปคอมเมนต์ในนั้นได้นะจ๊ะ แล้วเราจะจดไอเดียไว้นะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยวบ้านคนดูกันให้ดูอีกนะครับ ก็คือว่าเพิ่งตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยไม่เคยมีใครส่ง ID มาให้เลยนะจ๊ะ มีอยู่แค่คนเดียวเองเนาะ เอาล่ะ ไป เนี่ยจ๊ะ นี่มาดู ID กันเลย อย่าลืมตกแต่งเอาส่ง ID มาให้กันด้วยนะจ๊ะไป นี่ไป ID เราแจกไปแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า ID เนี่ยอ้าวยังเข้าไม่ได้แป๊บแป๊บรอกันก่อนนะจ๊ะ ก็คือระหว่างอ้าวเข้าไม่ได้อีก เข้าไม่ได้อีก เข้าไม่ได้อีก อะไรอ่ะสัญญาณช่วงนี้เน็ตเขาล่มเหรอ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจ๋าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจ๋าเฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะทุกคน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนเนี่ยมันขึ้นมาตลอดเลยอ่ะ เนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันเข้าไปไม่ได้ทุกคนเอาจริงๆนะ วันนี้ยังไม่ได้แจกบ้านพอจะแจกก็ไม่ได้ พอเข้ามาดูในนี้ก็ไม่ได้ เนี่ย สงสัยต้องรอพรุ่งนี้อะทุกคนให้เครื่องมันเซ็ตระบบก่อนนะ งั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย งั้นรอพรุ่งนี้แล้วกันนะทุกคน ย้ำว่าพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเอา ID ให้นะจ๊ะ บ๊ายบาย